สวัสดีครับ ชื่ออิหยังครับผม
โอ้ ค่ะ ชื่อกิตติพจน์ อนันต์เตาค่ะ ชื่อเล่นก็ชื่อว่าบอสนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าในวงการนี้เขาเอิ้นว่าเต่า
ชื่อก็บัญชา คาเจริญ ชื่อเล่นก็ชื่อม่อน ฉายาก็ว่าคุณแม่ทองลิง
อืม
หั้นนะเพิ่นว่า
โอ้ชื่อก็ชื่อสราวุธแว่นทิพย์ชื่อเล่นก็บีมในวงการเขาก็เอิ้นแม่ม่อมแน่สมหมายแน่ไปซั่น
อืม
ความเชื่อว่าจั่งใด
<coughs> ความเชื่อการกินหมากติค่ะ อันนี้ผู้เฒ่าเพิ่นเว้าให้ฟังดอก เพิ่นว่า อั่น อิหยังเกาะล่ะ เพิ่นว่า อั่น ผี
อืม
เพิ่นว่าผี เพิ่นว่ายักษ์มันแข้วขาว
อ่า
กับ
คนแขวดำ
พวกสัตว์หมู่นั้นล่ะ เพิ่นว่าคนนี่มันแข้วดำ บัดทีนี้ยักษ์นี่มันย้าน ย้านคนแข้วดำ ย้านคนเคี้ยวหมาก
อืม
ญ้อนว่าแต่กี้นายพรานนี่เข้าไปในป่าว่าซั้น นี่ผู้เฒ่าเพิ่นเว้าให้ฟังดอก นายพรานนี่เข้าไปในป่า นายพรานพัดเคี้ยวหมากบัดเทื่อนี้ นายพรานเคี้ยวหมากยักษ์ตัวนั้นก็เลยว่าสิไป สิจับนายพรานไปกิน
อืม
บัดทีนี้นายพรานก็เลยเคี้ยวหมากอยู่ มันก็เลยคิดไปเองว่านายพรานผู้นี้คือเก่งแท้ คือหยำถ่านไฟได้ บาเทื่อกูกินลงไปท้องกูสิบ่ไหม้ติว่าซั้น
อืม
มันก็เลยปล่อยนายพราน มันก็เลยเป็นทาสบริวารนายพรานมาแต่พู้นน่ะยักษ์ตัวนั้น อันนี้เพิ่นเว้าให้ฟังดอก
อืม
<laughs> แต่ว่าจริงเท็จประการใด
เป็นคนรุ่นใหม่แต่เป็นหยังคือยังหันมากินหมาก
หันมากินหมากว่าติค่ะ เป็นคนรุ่นใหม่เป็นหยังจั่งหันมากินหมาก มัน มันขึ้นอยู่กับหนึ่งล่ะสิ่งแวดล้อมเราพร้อม สิ่งแวดล้อมบัดทีนี้เรามักแหม เรามักในการกินหมาก มันก็คือจั่งเขาสูบยาสูบบุหรี่นั่นล่ะเนาะ จั่งซุมผู้ชายเขาสูบยาสูบบุหรี่จั่งซี้ เราก็มักอันนี้ คันบ่เคี้ยวจั่งซี้มันก็บ่เป็นตาอยู่นั่นแหม เป็นหนหวย กินข้าวแล้วก็ต้องเคี้ยวหมาก
เออนำกันนั่นล่ะ
คือว่านั่นล่ะ
คือว่า
มีความ
เริ่มกินหมากเนาะค่ะ เริ่มตั้งแต่ที่แรกนี่หว่างอยู่ ป. สี่ เคี้ยวนำแม่ใหญ่ เคี้ยวนำแม่ใหญ่นี่ อั่น ยายนี่ไป ไป อั่น ตัดอ้อย เอาไว้นำแม่ใหญ่เฒ่า บัดทีนี้ก็เลยเห็นเพิ่นเคี้ยวว่ามันแดงดี ว่าเพิ่นกินอิหยังก็เลยว่าจั่งซี้ ข้อยก็เลยไปซิมเบิ่ง ซิมไปซิมมามันเลยแซ่บติแหล้วบัดนี้ ก็เลยติดซ้ำ
ก็เคี้ยวนำพ่อใหญ่ แต่กี้พ่อใหญ่ อั่น เคี้ยวหมากอยู่บ้าน ก็เลยอยากไปเล่นเป็นเด็กน้อยเนาะ อยู่ อั่น ป. ห้า เล่นต่าหมากพ่อใหญ่ ก็เลยพ่อใหญ่ว่ามึงสิเคี้ยวบ่ ก็เลยตับให้เคี้ยว เคี้ยวไปเคี้ยวมาเคี้ยวมื้อละคำ มื้อละคำ มื้อละคำมา บัดนี้เท่าปานนี้ล่ะ ติดเท่าเดี๋ยวนี้
ได้แรงบันดาลใจจากคุณตา
อืม
อันนี้ก็จากแม่ใหญ่เคี่ยวเห็นเลาเคี่ยวว่าอิหยังแดงแดงก็เลยไปแบ่งเอานำเลาในครกหน่อยหนึ่งก็เล่นไปเล่นไปเล่นมาก็ติดติดมาเรื่อยเรื่อยก็มาติดอีหลีช่วงมัธยม จนเฒ่าซุมื้อนี้ล่ะ
คิดว่าสิเซาบ่ครับ
โอ้ย
คิดว่าสิเซาบ่ว่าติค่ะ ก็คิดว่าอยู่ดอก แต่ว่าจักว่าสิยามใดนั่นแหมไปเรื่อยเรื่อยนั่นแหม
เออ
มื้อหนึ่งนั่นแม่นไข้อีหลี ได้เคี้ยวมื้อละคำก็ยังดี เอาว่าสิมื้อ มื้อนี้กูบ่เคี้ยวเบิ่งก่อนนะว่าจั่งซี้ มันก็อดบ่ฟังมันก็ได้เคี้ยวคือเก่า
มีประโยชน์อิหยังแหน่ครับในการ
การกินหมากมันก็มีประโยชน์เนาะค่ะ ประโยชน์มันก็คือแบบรักษาแข้ว รักษาฟัน
มันมัน
เป็น แม่น แข้วมั่นแข้วคง แล้วก็เป็นอิหยังเขาเอิ้นร้อนในติ
ร้อนใน
ฮ้อนใน
ร้อนใน ปากเปื่อยอิหยัง เราเคี้ยวเข้ามันก็เซา
อืม
เจ็บท้องจั่งซี้ก็เซาเดะ เจ็บท้องเราเคี้ยวหมากเคี้ยวกลืนน้ำหมากลง
แก้ปวดแข้ว
มันก็เซา
ในสมัยก่อนนะคะ ผู้คนนิยมเคี้ยวหมากกันหมด ไม่ว่าจะหนุ่มสาวหรือคนแก่ เนื่องจากสมัยก่อนนิยมฟันดำกันค่ะ ซึ่งถือว่าคนฟันดำคือคนที่ดูดีในสมัยก่อน สำหรับคนบางกลุ่มที่ไม่เคี้ยวหมากนะคะ ก็จะมีการใส่สีแทนค่ะ สีในที่นี้หมายถึง การเอาไม้กระถินณรงค์มาตากแดดให้พอหมาด แล้วนำไปก่อไฟให้ควันลอยขึ้นมา หลังจากนั้นก็ลองเอาควันซึ่งจะเป็นควันสีดำๆเหนียวๆ ซึ่งณควันตรงนี้เองนะคะ ที่คนในสมัยก่อนนำไปทาให้ฟันดำค่ะ ในสมัยก่อนนะคะ นิยมฟันดำถึงขั้นที่ว่า เวลาอธิษฐานขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็จะมาขอให้ฟันดำเหมือนคนว่า และยังมีปรากฏในคำสู่ขวัญอีกนะคะว่า เซิญทั้งขวัญท่านตาแขวเป็นแถวทันที ยามมาใส่สีแล้วดำปีหูปงาม ถึงแม้ว่าในปัจจุบันค่านิยมฟันดำจะจางหายไป แต่คนบางกลุ่มก็ยังนิยมเคี้ยวหมาก เพราะว่าการเคี้ยวหมากนั้นเป็นวัฒนธรรมที่ตกทอดกันมารุ่นสู่รุ่น และผู้คนเหล่านั้นเองก็เคี้ยวหมากจนกลายเป็นกิจวัตรประจำวันไปแล้วค่ะ
โอละนอ ละนวล เอ้ย เอาละอันนี้ตะฟังเอาเด้อตะฟังลำเกี่ยวถึงเป็นเกี่ยวเกี่ยวไม่ฟังลำเกี่ยวถึงเกี่ยวเกี่ยวไม่ก็ฟังให้เกี่ยวเอาเอารวมความไก่เกี่ยวไก่ไก่เกี่ยวไก่ไก่เด้อละไม่ละมุนผู้สัตว์สิ่งมาเห็นสัตว์สิ่งลงมองสลุสลอยตกลงเลงลงเลงเห็นนั่นเด้อสัตว์เมียสัตว์ตัวเมียมากสิตัวเอ้ยน้อผู้ตัวรวมตัวแต่โอยโรร่อนเดผู้ซื้อมาตามผู้ยังแข็งแรงเมืองหัวบานบางบางหัวตะโบยโลกมาพักหัวตะแกงตะเลียงเลียง งามไหลงามไหลมาคือปะทอนไทยยิ้มแต่ที่ลงมาลานจากลงงามมาลามาสียิ้มโซพระจันทร์โททั้งฟ้าแสงดารามาคือแม่นางอิ่มสาวนางเออวาสนาสูงบุญหมดก็ยิ้มน้อยน้อยพ่อได้มาเป็นน้ำยิ้มหลอกซ้ำทำท่าอุ่นเอินหลอกซ้ำมาทำมาท่าอุ่นเอินเออตามองมาละเบิกนางน้อยยิ้มนิดเถิดนะแม่หนูน้อยยิ้มนิดเถิดนะแม่หนูน้อยยิ้มเถิดตากระดำ กินเหล้าเวลาบ่ดำคุณตาแม่มหาเสน่ห์คุณตาแม่มหาเสน่ห์หอมดอกกระเล่นเตสะดีลอยดมหอมดอกกระเล่นเตสะดีลอยดมชมนางยิ้มนะเขาถึงข้าวปีชมนางยิ้มนะเขาถึงข้าวปีมาผู้ดีคนเตะแรงเดียวเดียวหอมดอกซ้อนกินนางลืมบันดอกซ้อนกินนางลืมบันตัวชะละมาให้มันจะได้ชมตัวชะละมาให้มันจะได้ชมว่าจะเดชมาดมก็ต้องเอื้อม ดิ้งกินเราอะไรอนอต่อมาเมียนทิ้งปุ่งมาดังวงเวียนทิ้งปุ่งมาดังวงเวียนรักใครก็ไม่มันตัวใจก็ไม่คือมั่งคนหรือบอละอือบ้านไทยนั่งคนหรือบอละอือบ้านไทยไปหันใส่ก็มาพอละมาพี่ไปเห็นไปมาพอผู้สวย